อยากหุ่นดูสวยขึ้นด้วยมือหมอมาดูดไขมันที่ KKC Clinic รับรองไม่ผิดหวังครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์บวรสุนทรสำริดหรือเรียกว่าหมอเบียร์ก็ได้นะครับ ก็เป็นแพทย์ประจำการดูดไขมันที่KKC Clinic 13 ปีได้แล้วครับ หมอก็ทำด้าน aesthetic ด้วยนะครับ ก็คือพวกฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์นะร้อยไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เน้นหนักเรื่องดูดไขมันครับ ถามว่าดูดมากี่เคสแล้วเหรอ นึกไม่ออกเลยมันเยอะมากเนาะทำมา10 กว่าปีเนาะแล้วแถมบางคนเนี่ยหนึ่งคนอาจจะดูดหลายจุดนะครับแล้วก็บางคนอาจจะมีในเรื่องของดูดเสร็จแล้วทานอาหารเพิ่มก็กลับมาดูดซ้ำเพิ่มเติมได้อีกเหตุผลที่เขาต้องดูดซ้ำคืออะไรคือต้องเข้าใจก่อนว่าการดูดไขมันจะไม่เหมือนการฉีดไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขามีการดูดเอาตัวเซลล์ไขมันออกไปเลยเพราะฉะนั้นแน่นอนสัดส่วนตรงนั้นจะลดลงร่างกายเราทั้งตัวเนี่ยเราจะมีสเต็มเซลล์ของเราอยู่ในร่างกายทีนี้พอร่างกายเราดูดไขมันไปเรียบร้อยเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเรามีแคลอรี่ที่มันเกินเพิ่มเติมร่างกายก็ต้องหาทางที่จะเก็บเขาเขาก็ต้องไปเรียกสเต็มเซลล์นะครับให้เปลี่ยนตัวสเต็มเซลล์นี้ให้กลายเป็นเซลล์ไขมันเพิ่มเติมแล้วก็สะสมไขมันกลับเข้ามาใหม่ได้อีก ต้องบอกเล่าก่อนว่าการดูดไขมันเนี่ยเป็นการ ลดไขมันเฉพาะส่วนแต่ว่าจะไม่ใช่การลดไขมันทั้งร่างกายก็จะมีอยู่เคสหนึ่งครับน้ำหนักก็มากกว่าปกติเนาะทีนี้เขาก็จะกังวลอยากใส่ชุดให้สวยเขาก็เลยมาดูดหน้าท้องกับหมอพอดูดเสร็จไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาใส่ชุดได้สวยขึ้นเขาก็เลยมีกำลังใจในการที่จะลดน้ำหนักเพิ่มเติมเขาก็กลับไปฟิตเนสนะคุมอาหารต่างๆจนแขนขาเขาก็เล็กลงไปด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังใจให้คนสวยขึ้นครับ ที่ KKC Clinic นะครับเราก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยในการดูดไขมันตัวแรกที่หมอจะแนะนำก็คือจะเป็นเครื่อง Vaser ความสามารถของเขาคือการละลายไขมันนึกถึง เนยตอนที่เราทำอาหารทำให้เนยเนี่ยกลายเป็นเนยเหลวพอเราดูดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ smooth กว่าก็จะทำให้ผลงานเนี่ยหนึ่งออกมาดีกว่า 2 ได้ไขมันออกมาเยอะกว่าทำให้คนไข้ไม่เจ็บด้วยเพราะว่าความรุนแรงในการดูดก็จะน้อยลงมากตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว J Plasma จะช่วยในการกระชับผิวตอนแรกเนี่ยเราดูดใช่ไหมครับก็เหมือนกับลูกโป่งเนี่ยเดิมมันมีการเป่าลมลงไปใช่ไหมครับเหมือนกับผิวหนังของเรากับไขมันทีนี้พอเราเอาไขมันออกก็เหมือนเราปล่อยลมออกจากลูกโป่งผิวที่เคยโดนตึงมากๆนะครับพอมันไม่มีความตึงเท่าเดิมแล้วผิวมันจะเริ่มมีความคล้อยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว J Plasma ที่เข้ามาช่วยในการกระชับไอ้ตัวผิวตรงนี้นะครับให้มันเต่งตึงมากขึ้นพอมันเต่งตึงมากขึ้นเนี่ยเราดูดไปเท่าไหร่เราทำให้เต่งได้มากเท่านั้นผิวของคนไข้ก็ยังดูโอเคทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาสวยงามนะครับ สำหรับหมอผมคิดว่าการดูดไขมันนะครับมันคือการ sculpture เหมือนกับเราปั้นรูปปั้นแล้วเอาสิ่งที่เราเป็นส่วนเกินออกเพราะฉะนั้นแต่ละเคสไม่เหมือนกันเหมือนหินแต่ละก้อนประติมากรเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปทรงที่ไม่เหมือนกันตัวหมอเองทำงานก็อยากจะให้ผลงานออกมาดีที่สุดเช่นเดียวกันเราทำงานใน field นี้เราก็อยากจะให้คนไข้หรือว่าผู้มารับบริการจากเราเนี่ยหนึ่งนะครับสวยขึ้นแน่นอนนะครับ2สวยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ3สวยปลอดภัยแล้วเขาก็จะต้องมีความมั่นใจในตัวของเขาเองมากขึ้นพอเราเห็นคนไข้มั่นใจมากขึ้น happy มากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจกลับมาให้เราเองนะครับในการที่จะทำให้คนไข้ต่อไปเนี่ยนะดีขึ้นผลงานดีขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ อยากหุ่นดูสวยขึ้นด้วยมือหมอมาดูดไขมันที่ KKC Clinic รับรองไม่ผิดหวังครับ